จากความไม่รู้ปุถุชนนะคะ หนามากด้วยกิเลส สู่ความเป็นพระอริยบุคคล ผู้เจริญด้วยปัญญาความเห็นที่ถูกต้อง ก็ต้องมีความเห็นตามลำดับขั้น ตั้งแต่ในขั้นของการฟังพระพุทธพจน์ คือพูดถึงสิ่งที่มีจริงๆนะคะ ให้เข้าใจถูกต้อง ไม่ใช่ให้ไปหวังว่าจะหมดกิเลส หรือว่าหวังว่าจะถึงนิพพาน หรือแม้หวังว่าจะประจักษ์การเกิดดับ แต่รู้กำลังของปัญญาในขณะที่ฟัง ว่าฟังเพื่อสะสมความเห็นถูกความเข้าใจถูกของสิ่งที่มีจริงในชีวิตว่าแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาได้เลย ไม่ว่าจะเกิดจะตายจะเจ็บจะสุขจะทุกข์ ทุกอย่างมีเหตุปัจจัยที่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เป็นอย่างนั้นเมื่อนั้น แล้วก็หมดไปด้วยไม่เที่ยง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ตราบใดที่ไม่รู้ความจริง ไม่มีทางที่จะสิ้นสุดหรือยุติการเกิดดับของสภาพธรรมะได้ แต่ความเข้าใจธรรมะสามารถที่จะพอฟังแล้วเนี่ยนะคะ เข้าใจได้ เพราะว่าสะสมความเข้าใจ ซึ่งสะสมอยู่ในจิตค่ะ ไม่ได้ออกไปจากจิตเลยนะคะ จิตหนึ่งขณะ ไม่ว่าจะรักจะโกรธจะสุขจะทุกข์ยังไงนะคะ มีความเมตตา มีความเข้าใจธรรมะระดับไหน ก็อยู่ในจิตทั้งนั้นค่ะ สะสมอาสยานุสยะทั้งฝ่ายกุศลธรรมและอกุศลธรรม แต่ไม่รู้เลย ตราบใดที่ยังไม่เกิดขึ้นปรากฏ